สวัสดีค่ะทุกคนใบเตยนะคะ บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยนอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยทำงานหนักมากนะคะ แต่ทำยังไงก็ผิวไม่โทรมเลยนะคะ เพราะว่าเตยมีตัวช่วยดีๆ ซึ่งทานอย่างเป็นประจำนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลยค่ะ W Collagen Plus นะคะ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ 100%นะคะ และที่สำคัญเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมากๆ
สาวๆ คนไหนที่มีปัญหานอนน้อย โทรม ขอบตาดำ เป็นสิว ฝ้า กระต่างๆนะคะ เตยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ W Collagen Plus นะคะ รับรองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนที่สำคัญเนี่ยคือชงง่ายมากๆ มีกลิ่นหอมรสชาติอร่อย ทานง่ายไม่คาว เตยชอบมากๆเลยค่ะ
บอกเลยนะคะว่าน้องมันม่วงของเราตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแล้วนะคะ นอกจากจะส่งฟรีแล้วนะคะ ซื้อ 1 ก็แถม 1 เอาไปเลยค่ะ ราคา 490 บาท หรือใครนะคะจะซื้อโปรนี้คือสุดคุ้มมากๆ ซื้อ 3 แถม 4 ราคา 1,350 บาท ส่งฟรีไปอีกนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นตัวนี้นี่ขายดีสุดๆนะคะเพราะว่าคุ้มมากๆ และใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั่วประเทศเลยจ้า
แล้วนะคะ ขอไปสร้างผิวใสกับน้องม่วงก่อน